สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน
สวัสดีครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการยามบ่ายกับทนายประชาชนวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 14 พฤษภาคม 2558 วันนี้อยู่กับผมทนายปรีชา ณ เชียงใหม่ครับ
ครับแล้วอยู่กับผมเดชา รินทพลนะครับคุณผู้ฟังที่มีข้อข้องใจเกี่ยวข้อกฎหมายก็โทรศัพท์เข้ามาได้ครับในช่วงหน้านั้นเราก็จะเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังเช่นเคยครับก็โทรศัพท์เข้ามาที่หมายเลข 021266106 นะครับ 021266106 นะครับหรือจะส่งเป็นข้อความมาสอบถามก็ได้นะฮะก็ส่งมาที่ SMS ของเรานะครับที่หมายเลข 4838106 นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนแรกเราคุยกันว่าเราจะคุยเรื่องกฎหมายนี้ก่อนผมขออนุญาตไปที่
ครับผม
SMS ก่อนได้ไหมฮะเพราะว่าค้างก็มานานผมจำได้ว่าอาจารย์จะตอบแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
ครับได้ครับ ครับ
คุณผู้ฟังที่ส่ง SMS มาเมื่อวานครับที่หมายเลขลงท้ายด้วย1459นะครับเขาบอกถามมาอย่างนี้ครับว่า เขาเคยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ลาออกจากงานมาอยู่บ้านแต่ตอนเนี้ยมีความรู้สึก
ครับผม
ไหมผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเข้าใจได้ว่าโดนติดตามจากบุคคล จนรู้สึกกลัวคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ เขาถามมาว่าเขาควรทำยังไงดีครับเพราะว่า ตามกันมานานแล้วจนเขากลัว อันนี้กลัวว่ายังไงผมไม่แน่ใจนะฮะทีนี้เขาถามว่า เขาก็คิดว่าเขาไม่ได้คิดไปเองนะ
ครับ
แต่ทีนี้ว่าเขาเคยเป็นทหารพรานมาก่อนเขาเลยมีสัญชาตญาณมันมีความรู้สึกว่ามีคนติดตามเขาในแง่กฎหมายอาจารย์ให้คำแนะนำเรื่องอย่างนี้กันดีครับ
ครับ มีสองอย่างนะหนึ่งคือเรื่องจริงนะเรื่องจริงก็ต้องมีหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้เช่น
ครับ ฮะ คือจริงกฎหมายเราคุยกันด้านกฎหมายต้องเป็นเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงก่อนนะ
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องจริงเราก็สามารถต้องหาพยานมาหลักฐานมาพิสูจน์
ครับ
นะทีนี้หลักฐานพิสูจน์ก็เช่นคุณตั้งกล้องวงจรปิด
อืม
หรืออาจจะจ้างบุคคลหรือว่าลองสังเกตดูว่าติดตั้งกล้องไว้นะถ่ายไว้ให้คนอื่นเชื่อว่าเนี่ยมีคนติดตามคุณจริงนะเราไม่ได้คิดเองหูแว่วเองหรือคุณรู้สึกไปเองนะอันนี้คือถ้าเรื่องจริง
ครับ ฮะ ฮะ
ต้องมีหลักฐานพิสูจน์ก่อน
เอาถ้าเกิดสรุปความง่ายๆก่อนคือต้องมีพยานหลักฐานพิสูจน์ละ
ถูกต้องแล้วก็
แต่ว่าคุณจะไป
ถ้าคุณกลัวคุณก็ไปลงประจำวันไว้ก่อนว่าเนี่ยเราสงสัยว่าจะมีคนติดตามเรา
ครับ
นะ อาจจะ ประสงค์ร้ายหรืออะไรต่างๆก็ว่าไปนะนี่ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็พยายามหาหลักฐานพิสูจน์พอพิสูจน์ได้ก็ให้ตำรวจเตรียมล็อกตัวได้นะครับว่าเวลาเขาตามเขาจับได้เลยนะว่าเป็นใครกันแน่
อืมอืม ครับอืม ฮะ อืม ครับ
นะมาด้วยวัตถุประสงค์อันใด
มีพยานหลักฐานพอมีพยานหลักฐานแล้วก็ไปพึ่งเจ้าหน้าที่รัฐในการที่จะช่วยเหลือหรือให้ความปลอดภัยกับเรา
อ่า ดำเนินคดีกับคนที่
แล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่ติดตามเราทำให้เราเกิดความหวาดกลัว
ใช่กระทำประการใดๆก็ได้เนี่ยเขาแล้วข่มขืนใจให้ผู้อื่น
จริง ผมพอถึงพูดงี้ปุ๊บมันก็จะประมาณนี้นะอาจารย์แต่ทีนี้โดยกฎหมายเองเนี่ยจริงๆแล้วบุคคลโดยสิทธิเสรีภาพของบุคคลเนี่ยควรจะมี
ครับ
ใครมาหรือว่าอนุญาตให้ใครมาติดตามเราได้ไหมฮะอาจารย์
ไม่ได้นะเว้นแต่ว่าคุณหนีหมายจับ นะหรือคุณกระทำความผิดเนี่ยเขาก็
หรือกฎหมายอนุญาตให้มีคนติดตามคุณ
ใช่แต่ว่าถ้าเราเป็นคนบริสุทธิ์เนี่ยประชาชนทั่วไปคุณไม่มีสิทธิ์นะไม่จะดักฟัง
ครับ อยู่ๆแล้วผมรู้สึกว่าปลาบปลื้มอาจารย์ปรีชามากผมเดินติดตามอาจารย์ปรีชาตลอด23ชั่วโมงอีกชั่วโมงนึงไปนอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้มันรบกวนสิทธิเสรีภาพเราในการจะใช้ชีวิตของเรา
ไม่ได้เหมือนกันนะ อาจารย์อาจจะต้องไป อาจารย์อาจสามารถที่จะไปดำเนินคดีแจ้งความดำเนินคดีกับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ให้คุณเดชาติดตามผม
ใช่ฟ้องแพ่งก็ได้ละเมิดแล้วห้าม
ครับ
รบกวน การใช้ชีวิตของเรานะครับ
ไอดอลหรือว่าดาราเหรอครับอาจารย์ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่ามีคนคลั่งไคล้มากติดตามอยู่ตลอดเวลาแต่ว่า ดูแต่คนอื่นก็ดูธรรมดาไปแต่มีใครบางคนทำให้รู้สึกอึดอัดอย่างนี้แต่ก็ยังเป็นความเป็นดาราอยู่อย่างนี้สามารถขออำนาจทางกฎหมายช่วยเหลืออย่างนี้ได้ไหม
ถ้ามันเกินส่วนนะเกินส่วนที่เขาจะใช้ชีวิต
ครับ
เช่นหนึ่งนอนอยู่ในบ้านเงี้ยปีนเต็มรั้วเลยอย่างเงี้ย <laughs> นะ เข้าใจใช่ไหมครับ
อาจารย์ครับคนนะครับไม่ใช่อย่างนั้นอาจารย์จะปีนขึ้นไป
หรือไปนอนโรงแรมก็ไปยืนปีนขึ้นตามระเบียงหมดเลยอย่างเงี้ยไปดูดาราทำอะไร
อันนี้ก็ถือว่าละเมิดสิทธิเกินไป
แต่บางทีเนี่ยนะไปตามร้านอาหารเนี่ยขอถ่ายรูปเนี่ยก็ธรรมดา
เป็นธรรมดา
นะเพราะคุณเข้าสู่ที่สาธารณะหรือไปเดิน
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ผมนะอย่านะเดี๋ยวผมฟ้องคุณอย่างนี้ไม่ได้
ใช่นะครับ
แต่ถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณก็จะต้องมีพื้นที่ตรงนี้บ้าง
เมืองไทยเราเนี่ยไม่ค่อยมีใครสอน กฎระเบียบหรือว่า ลักษณะนิสัยของการ เข้าใกล้พวกคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยปกติเนี่ย ถ้าเป็นชาวต่างชาติหรือฝรั่งเขาจะสนใจมากเรื่องสิทธิส่วนตัว
สิทธิ ครับ
เวลากินข้าวเนี่ยนะ
อือฮึ
เขาจะสอนลูกเสมอว่าอย่าไปยุ่งเขานั่นคือเขามาใช้ชีวิตส่วนตัวเขาต้องการกินข้าวใครก็อยากกินข้าวแบบสบายๆ
อ่า อืม ครับ
กินข้าวคำเซ็นคำกินข้าวคำคุยคำนะกินข้าวคำถ่ายรูปคำเนี่ยไม่ไหว
ว่าแต่ว่า ผมได้ยินกับดาราใหญ่ๆหลายท่านท่านก็เขาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกันเองอะไรเนาะ
นะครับ มันกันเองเกินนะเรา
แต่จริงๆแล้วกฎหมายแล้วน่าจะมีพื้นที่ส่วนตัวให้กับเขาด้วย
ใช่อย่างคุณเดชาอุตสาห์สวิตหวานแหววมีเดทอะไรเงี้ยมีนัดปาร์ตี้หรือนัด
อ่า
คนรู้ใจมานั่งทานข้าวเนี่ยเอาอีกละต้องลบไปอีกละ
ใช่ แบบ เจอพบเดินเข้ามาหาคุณเดชาเลยตังค์ที่ยืมไปคืนมาเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยไม่ได้ละ
นะครับ อืม แล้วคุณเดชาเนี่ยกำลังทะเลาะกับแฟนอยู่ทะเลาะกับเมียอยู่เนี่ยต้องหยุดเบรกการทะเลาะกันมาถ่ายรูปก่อนมาเซ็นลายเซ็นก่อนอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ ฮะ ไม่ได้แล้วขาดอารมณ์มันต่อขาดอารมณ์ต่อไม่ต่อเนื่องแล้วอาจารย์ต้องทะเลาะกันให้จบก่อนแล้วค่อยไปถ่ายรูปแม่อาจารย์ไม่กัน
นะครับ นั่นแหละครับ ทีนี้คือถ้าหากว่ามีการรบกวนมากเกินไปเราก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลได้หรือคำฟ้องต่อศาลได้ให้ระงับการรบกวน
ครับ อืม ครับ
แต่ปัญหาเราต้องรู้ตัวว่าคนกระทำคือใครแต่ถ้าลอยๆโอ้โหไม่รู้ว่านายอะไรก็ไม่รู้นะชื่อเสียงเรียงนามก็ไม่รู้
อืม อือฮึ ครับ
ได้รูปก็ยังดี
อืม
นะมีหลักฐานชัดเจนว่าจากกล้องวงจรปิดหรือว่าที่เราแอบถ่ายว่าเนี่ยคนเนี่ยมันรุกล้ำขนาดนี้
ครับ
โอ้โหจะเข้าบ้านก็ตามถึงหน้าบ้านนะตอนเช้าก็ตามจากบ้านมาอะไรเงี้ยนะมีหลักฐานอันนี้พอ
ครับ อืมอืม
เป็นหลักฐานให้เจ้าที่เขาดำเนินการได้ให้ศาลดำเนินการคุ้มครองได้หรือสั่งห้ามได้นะครับ
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าเราลอยๆแบบเรื่องนี้นะ มันเป็นไปได้
เอาแค่ความรู้สึกไม่ได้
เอาความรู้สึกไม่ได้บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการคือต้องยอมรับก่อนนะ
ครับ
เหมือนทหารหลายเรื่องเนี่ยทหารหลาย
หลายนายเลยครับ
คนเนี่ยหลายนายเนี่ยอย่างเช่นที่มีปัญหาคือที่อเมริกา
ครับ
ปัญหาคือพอไปรบมาแล้วก็เกิดสภาพจิตหลอน
ทำงาน อืม อืม
จิตหลอนหมายความว่ารู้สึกว่าโอ้มีคนตาม
ครับ
รู้สึกว่ามีคนจะฆ่าเรา
อืม
นะบางทีเกิดจิตปั่นป่วนขนาดไล่ยิงเพื่อนนะครับ
อาจจะต้องพบแพทย์
ทีนี้เราลองไปปรึกษาแพทย์ก่อนดีไหม
ครับ
นะอีกกรณีหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าอ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าไม่มีหลักฐานนะ เพราะบางทีเวลาเราไปอยู่ในศึกสงครามเนี่ยหรือไปตามผู้ก่อร้ายหรือไปเฝ้า
ครับ อืม
ยามเฝ้าอะไรสักอย่างในที่สงครามนะ
ฮะ ครับ
อย่าง4จังหวัดชายแดนภาคใต้เราต้องระวังตัว24ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
นะหลับก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้มันจะเกิดอารมณ์แบบเคยชินนะว่าเครียด
อืม เครียดอะเครียดเครียดมากอะไรอย่างงี้
อาจจะเกิดยินเสียงกรับกรับก็ไปแล้ว
ครับ นั่นไงอืม
เห็นเงาฟุบก็เอาแล้ว
อืมอ่า
นะไม่ได้หลับได้นอน
ครับ
มันอาจจะเกิดความเครียดและกลายเป็นจิตหลอนได้นะนี่ลองไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้ไหม
อืม ปรึกษาแพทย์ดูครับ อย่าไปมองว่าการไปพบแพทย์จะทำให้เรารู้สึกเป็นคนฟั่นเฟือนไม่ใช่มันการรักษาอย่างหนึ่งเหมือนกัน
คนไทยเนี่ยเสียอยู่อย่างนะครับ
ครับนี่อย่างหนึ่งนะอาจารย์ <laughs> จิตแพทย์
กลัวการไปปรึกษาจิตแพทย์มาก
อ่า
นะครับคือ
อาจารย์เข้าออกบ่อยจะตาย
ใช่กลัวว่าเขาจะหาว่าเราบ้า
<laughs> ครับ
นะครับเขาจะหาว่าเราบ้าจริงไม่ใช่ไปหา
โอ้ เอาไปปรึกษาเนาะ
ที่เมืองนอกเนี่ยไปหาจิตแพทย์ถือเรื่องธรรมดา
คลายเครียด
คนไทยนี่กลัวนะพูดจิตแพทย์ใครต้องมองว่าตัวเองบ้าเนี่ยจริงไม่ใช่เยอะแยะไป
ครับ อ่า อืม ครับ
นะมีปัญหาเรื่องอารมณ์นะบางทีเนี่ย
อืม
สามีภรรยาบางครั้งเนี่ยพอถึงวัยหนึ่งนะอีกหน่อยคุณใกล้แล้ว
เขามันมีปัญหาทางอารมณ์ฮะ
ถ้าคุณ40 45อะไรเนี่ยมันจะเริ่ม50เนี่ยผู้ชายผู้หญิงจะมีอารมณ์วัยทอง
ครับ
เขาจะเริ่มรู้สึกว่าฉัน
หงุดหงิด
งิด
อย่าเข้ามาใกล้ฉันเดี๋ยวนี้นะ
บางทีไม่อยากอยู่ใกล้เห็น
อะไรเงี้ยใครเห็นใครก็แบบรู้ขวางหูขวางตาตลอด
ถูกต้องนะ
โอ้ตายตายตาย
ทีนี้ไอ้นี่ต้องไปพบจิตแพทย์
ครับ
เขาก็สั่งยาตัวหนึ่งให้ยาสำหรับคนวัยทอง
อืม อือฮึ
คืออาจารย์ยังอีกนานอ่ะก็เลยไม่ได้คิดถึงประเด็นเนี้ยนะ
<laughs> เอาแต่พูดถึงอ่ะกลับมาที่ประเด็นนี้ว่าครับ
อย่างเงี้ยไปหาจิตแพทย์อย่างเงี้ยมันไม่ได้น่ากลัว
หาจิตแพทย์ดีกว่า ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ
หรือบางครั้งนะการไปหาจิตแพทย์มันดีอย่างถ้าหากเราจิตหลอนจริงเนี่ยนะครับอย่างพวกทหารทั้งหลายโอกาสจิตหลอนสูง
ครับ อืม
นะอย่าไปกลัวนะ
ฮะ
พอเราไปหาจิตแพทย์เนี่ยไปพบเขาเนี่ยเขามีลงอะไรไว้เนี่ยเกิดทำการบางอย่างขึ้นมาเนี่ย
อืม มีปัญหา อาจจะเป็นหลักฐานในการ
อันนี้เป็นหลักฐานในการสู้คดีของคุณว่าคุณเป็นจิตหลอน
สู้คดีจริงๆว่า อาจจะมีปัญหาทางจิตอะไรอย่างนี้นะครับ
นะแต่ถ้าจู่ๆคุณไปทำอะไรเลยเนี่ยนะ
อืม
ก็คุณต้องมีหลักฐานคุณเป็นโรคจิตคุณเคยพบจิตแพทย์มาก่อนนะครับ
ครับ ครับอันนี้เป็นคำแนะนำของอาจารย์ในแง่ของข้อกฎหมายนะครับทีนี้ไป
ครับ ครับ
SMS อื่นนะฮะขับ ถูกรถโอเคถูกรถชนนะฮะรถถูกชนเราเป็นฝ่ายถูกประกันสั่งซ่อม6 เดือนอันนี้น่าจะถามไปแล้วมั้ย
ครับ
รอถุงลมนิรภัยเสียค่าเวลาอันนี้ถามว่าไปฟ้องได้บ่ได้นะฮะอาจารย์ กรณีบัตรเครดิตครับยอมแล้วอันนี้ก็ไปแล้วขอโทษนะฮะเป็นหนี้บัตรเครดิตหลายใบครับกำลังถูกฟ้องใบแรกฟ้องอายัดเงินเดือนใบต่อไปอายัดซ้ำได้หรือเปล่าครับอาจารย์
คืออายัดซ้ำเนี่ย
ต้องไปขอเฉลี่ย
ขอเฉลี่ยเอานะครับอายัดซ้ำไม่ได้นะครับ
ครับ ก็ไปกลางทางเจ้าหนี้ก็ไปขอเฉลี่ยในชั้นศาลเอาว่าไปยึดคุณมา ยึดอายัดเงินเดือนคุณมาเท่าไหร่ 3,000 สมมุตินะอาจารย์ก็ไปขอเฉลี่ยทรัพย์ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับว่าได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ
เพราะว่าคุณต้องใช้ชีวิตอยู่จะมากไปกว่านี้ก็คงไม่ได้ที่จะมายึดกัน
ใช่ นะครับ
นะครับ แบ่งที่ดินไม่มีทางเข้าทำอย่างไรหลักหมุด อย่างต้องวางหลักหมุดด้วยไหมอะไรอย่างนี้ผมเข้าใจคำถามว่าจะเป็นอย่างนี้นะอาจารย์
คือถ้าแบ่งที่ดินกันไม่มีทางออกเนี่ยก็ เขาเรียกว่าสามารถฟ้องเรียกทางออกได้โดยไม่ต้องเสียค่าตอบแทนเรียกทางจำเป็น
ที่ตาบอด ครับ
นะทีนี้
จริงๆแล้วจริงๆก่อนอาจารย์ผมถามนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการแบ่งที่ดินออกไปจะได้เป็นมรดกมาก็ดีหรือซื้อมาแล้วก็ไม่พอใจกันขอแบ่งกันระหว่างที่แบ่งเนี่ยจะต้องเปิดทางออกให้กับทั้งสองฝ่าย
ครับ ครับจริงๆแล้วควรจะกันเป็นอีกโฉนดหนึ่งนะครับนะเป็นชื่อร่วมกันก็ได้
หรือคนที่เป็นเจ้าของที่ดิน ครับ อืม
นะหรือไม่งั้นถ้ายกไปสาธารณะก็จะมีปัญหาว่าคนอื่นมาใช้ได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นที่พระลำยอมก็จดซะ
อือฮึ
แบ่งไปอีกโฉนดหนึ่งนะครับนะแล้วก็จดให้ว่า2แปลงเป็นพระลำยอม
ครับ อืม
หนึ่ง พระลำยอมทุกอย่างนะสาธารณูปโภคอย่างเช่นไฟฟ้าประปาโทรศัพท์
ครับ อืม
ท่อระบายน้ำ
ครับ
ถนนให้รถวิ่งนะ
พูดง่ายๆคือเปิดอีกโฉนดหนึ่งเป็นสาธารณะไว้สำหรับการทำพวกเนี้ย
อย่างน้อยทางเข้าออกอาจารย์ว่านะสมัยปัจจุบันเนี่ยควรจะต้องใช้ประมาณสัก6เมตร
อะไรฮะ โอ้โห
นะ5เมตรยัง
เอาคนกินคนละ3 เมตรก็ยังโอเค
หนึ่งเพราะว่าหนึ่งเวลาอย่าลืมนะเวลาเราถมที่เนี่ย
ฮะ
ต้องใช้รถบรรทุก
ครับ
นะก็วิ่งเข้าสะดวกหน่อย
ใช่อันนั้นก็เวลาจะต้องการที่จะมีการรีโนเวทหรือว่าจะสร้างก่อสร้างอะไรขึ้นมาถ้าเกิดว่า
มันง่าย
ไม่ถ้าเกิดมันไม่พร้อมก็ไม่ดีอ่ะ
คุณคิดดู 3 เมตร2เมตร5เมตรคุณเอาเสาเข็มเข้าไปยังไง
เข้าไม่ได้ ก็แบกกันเข้าไปสิ
อันนะ <laughs> ใช่ไหมเกิดเพลิงไหม้มาทำไงดี
<laughs> โอ้ยลำบากเลยล่ะตอนนั้นอืม
จริงๆกฎหมายบ้านเราเสียอยู่อย่างเวลาจัดสรรถนนนี่เขาไม่ได้กำหนดไว้ว่าต้องอย่างน้อย6เมตร
ครับ ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนี้เวลาฟ้องเรื่องทางจำเป็นทางพระราชยอมก็ดีศาลส่วนใหญ่เขาจะให้ประมาณสัก
ที่ตอนเนี้ย บ้านผมอาจารย์หนีการจัดสรรเนี่ยพอจัดสรรพอถึงต่อรุ่นลูกมาผ่านไป30
4เมตรขึ้นไปนะครับ
ปี40 ปีปุ๊บที่นี่มีปัญหาแล้วมานั่งทวงกันว่าที่ถนนนี้เป็นของใครจริงๆแล้วไม่เป็นถนนจัดสรรนะอะไรเงี้ย
ครับ จริงๆนะสามารถยื่นคำฟ้องขอให้เป็นทางสาธารณะได้หรือไม่งั้นยื่นเขตให้เขตมาปักป้ายว่าใครค้านไม่เป็นทางสาธารณะไม่ค้านเขตก็มาทำได้สบายมากครับ
ครับ อืม เดี๋ยวสักวันก่อนเดี๋ยวสักวัน
ครับผม
<laughs> นะฮะอันนี้ก็จริงๆแล้วก็ควรจะวางหลักวางไว้เลยไม่ต้องไปฟ้องกันนะอาจารย์
ครับ
นะฮะว่าที่เอาถ้าเกิดว่ามันมีแบ่งที่กันก็จะใช้ตรงไหนเป็นถนนร่วมกัน
จดเป็นพระราชยอมให้เรียบร้อยนะครับ
ถ้าเกิดว่า จะ ถ้าเกิดว่าสามารถประกาศเป็นสาธารณะได้คิดว่าไม่มีปัญหาก็ประกาศเป็นสาธารณะไป
ครับ
ก็ง่ายดี อันนี้อาจารย์อาจจะต้องตอบนะฮะว่ากนง.เนี่ยประกาศลดดอกเบี้ยนโยบาย ลงแล้วแต่ธนาคารไม่ลดเนี่ยตามประกาศมีความผิดไหมครับ
จริงๆแล้วไม่มีความผิดนะ
ครับ
คือกนง.เขาเรียกว่าประกาศตามนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะรู้เป็นทิศทาง
อืม ครับ
ของเศรษฐกิจนะว่าบางทีดูว่าอัตราดอกเบี้ยประกาศลงมาแล้วจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไหม
ฮะ ครับ
ส่วน ผลตามกฎหมายที่จะทำให้ธนาคารทุกธนาคารต้องปฏิบัติตามคือประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทย
นี่มีฉบับหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
ประกาศ 18 เนี่ย 118 ธนาคาร
ครับ อืม
120 121 อยู่ผิดกฎหมายอย่างนี้ผิดชัดเจน
ครับ อันนี้คือจะต้องเป็นไปตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทย
ไม่เกินจากนั้นนะครับตามได้นะครับ
ครับแต่ถ้าเกิด แต่นักดอกเบี้ยนโยบายนี่ก็เป็นนโยบายจริงๆอ่ะอาจจะไม่ทำไม่อยากใช้คำว่าไม่ทำตามแต่บางทีในเรื่องของธุรกิจ
กระตุ้นเศรษฐกิจไงนะครับ
ในทางธุรกิจก็อาจจะอยู่ตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศไม่ได้เหมือนกัน
ครับใช่นะครับ
แต่ถ้าเกิดประกาศไม่ใช่แต่ที่มีมติออกมาจากกนง.แต่ถ้าเกิดเป็นประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องไปตาม นะครับผมมี1นาทีท้ายๆขอความรู้อาจารย์นิดนึงนะฮะ
ใช่ ครับ
ตอนนี้คือวันนี้เมื่อวานนี้แหละบกจรก็มีเรื่องการมาเอาจริงจังกับเรื่องคนขี่จักรยาน
ครับ
จริงๆแล้วการขี่จักรยานเนี่ย
จักรยานยนต์
ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายยังไงบ้างอาจารย์
จริงอ่ะจักรยานยนต์ก็เป็นการ
จักรยานธรรมดาครับอาจารย์
จักรยานธรรมดาจริงๆจักรยานบ้านเราเนี่ยมันจริงๆมันจะต้องมีหลายเรื่องใบขับขี่ด้วย
ใช่ ใบขับขี่ ครับ
นะปัญหาอีกอย่างคือจักรยานบ้านเราเนี่ยไม่มีทะเบียน
อืม
คุณอย่าลืมนะจักรยานบ้านเราเนี่ยนะบางคันคุณคิดดูยี่ห้อดังๆคันเหยียบ
ฮะ 3-4 หมื่นเป็นแสนก็มีอาจารย์
หลายแสนหลายแสน4-5 แสนก็มี
ฮะ
นะทีนี้เนี่ยปัญหาคือบางทีเนี่ยการขับขี่รถจักรยานบ้านเราเลนไม่มี
อือฮึ
เลนสำหรับไอ้ที่รถจะวิ่ง
จักรยานโดยตรง
คุณคิดดูวิ่งขึ้นไปบนสะพานลอยเนี่ยอันตรายไหมสะพานข้ามนะโทษทีไม่สะพานลอย
ครับ ฮะ อืม
นะอันตรายมากขนาดมอเตอร์ไซค์ยังมีปัญหาแล้วใช่ไหมครับทีนี้ถ้าวิ่งด้านซ้ายเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่
ชิดซ้ายก็ดีแต่
อืม
บางคนเนี่ยนะครับ
ฮะ
เห็นไหมแซงซ้าย
อ่า
ตูมเขาแล้วนะปัญหาคือระบบการขับขี่
นั่นก็ปัญหามันเกิดอย่างนี้เหมือนกัน
ทีนี้ปัญหาว่าการขับจักรยานเนี่ยมันก็ต้องขับขี่จักรยานเนี่ยนะปั่นไปเรื่อยๆมันก็ต้องใช้ตามพรบจราจรเหมือนกัน
ครับ อืม
นะเวลาคุณจะข้ามนะ
ฮะ
โดยหลักเนี่ย เวลาเราปั่นจักรยานตามถนนเราต้องอยู่ชิดซ้าย
ครับ
บางคนนี่ไม่เอางั้น
อืม
คือด้วยความปลอด
ออกขวาอะไรอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ไม่ครับเวลาสองเลนสวนกันเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ท่านจะวิ่งไปท่านจะไปอยู่อีกข้างหนึ่งเพื่อให้เห็นรถวิ่งมาไง
อยู่ตรงกลาง อ่า
วิ่งคือสวนเลนเขาอ่ะ
อ่าอ่าอาอ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว
อันนี้อันตรายมาก คือเสียวไงเสียวไงรถมันเยอะนะอันนี้มีปัญหาเยอะมากที่ชนกันชนเพราะเหตุนี้คือ
อ่าอ่า ครับ อืม อืม
ท่านสวนเลนปุ๊บเนี่ยมันทำให้
ท่านก็คิดว่าจริงๆถ้าเป็นจักรยานจะปั่นยังไงก็ได้แล้วก็
จะได้ดูนะว่ามันมีรถสวนมา
รถวิ่งรถสวนมาอย่างเงี้ยแต่จริงๆคุณก็ต้องตามขับตามการจราจร
ความหยัดจราจรทางบกควรชิดซ้าย
อ่า ชิดซ้ายเหมือนกันนะฮะ
นะ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ต้องทำตามกฎเหมือนเขาขับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทุกอย่าง
อืม ครับ อืม
นะครับแล้วปัญหาหนักที่สุดของจักรยานคือไฟเดี๋ยวนี้ไม่มีคุณเห็นไหมสมัยก่อนเนี่ยโบราณมากจะมีตัวฝันไฟเล็ก
ตาม ครับ อ่าฮะ
นะใช้เวลากลางคืนทั้งไฟหน้าไฟท้ายมีหมดแต่เดี๋ยวนี้จักรยานทุกคันเนี่ยนะไม่มีไฟหน้านะไฟท้ายก็
อืม มีแต่เขาไม่ค่อยซื้อกันใช้อาจารย์
มีแค่ใช้ตัวแวบแวบแวบเห็นไหม
อ่า
อ่า
ใช้มีเครื่องปั่นไฟกันล้อนะเนี่ย
<laughs> เคยเห็นไหม
เอาไม่เห็นนะอาจารย์เก่ามาก
เกิดไม่ทันเนี่ยนะเกิดไม่ทันเนี่ยนะ
<laughs> เอามี
อาจารย์มีจักรยานอนุรักษ์อยู่นะอาจารย์จะเห็นเคยเห็นไหมตัวชาร์จ
อ่า ตาจระเข้อย่างนี้อาจารย์ใช้เฟสสันหรือมิกิแล้วครับ
เฟสสันนะ นะครับคืออย่างเงี้ยคือปัญหาที่ชนกันเนี่ยอาจารย์ว่าส่วนหนึ่งมันเกิดจากไฟบางคนเนี่ยนะไม่ยอม
เออ ครับ อืม
จักรยานสำคัญคือไฟเลี้ยวก็มี
ครับ
ใช่ไหมไฟหน้าไฟท้ายไม่มีบางทีมี
ครับ อืม ไฟเลี้ยวไม่มีอยู่ละอ่ะฮะ
ยังดีบางคันเนี่ยมีไฟแวบๆยังดีหน่อยทั้งหน้าทั้งหลังแต่ถ้าแบตเตอรี่คุณอ่อนคุณหมดก็อันตรายเหมือนกัน
ครับอ่า ครับดังนั้นอ้าวผมสั้นๆตามที่เขาบอกมานี่จริงๆแล้วหนึ่งเนี่ยจักรยานเนี่ยก็ต้องทำตามพระราชบัญญัติการจราจรพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี
นะครับ
2522
งั้นคุณไปสอบใบขับขี่เอากันอย่างนั้นนะครับ
ยังไม่รู้นะอาจารย์แต่เขาบอกว่าพยายามช่วยหน่อยช่วยหน่อยเขาก็จะรณรงค์ให้ทำตามนี้อะไรที่มันดูน่าหวาดเสียวก็อาจจะมีการจับปรับแต่ก็อย่างที่อาจารย์ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปตามพรบปี
นะครับ ครับ
2522 เนี่ยพรบจราจรทางบกเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไปสอบใบขับขี่นะ
ถูกต้อง
ดีใจด้วย
<laughs> นะครับ
นะครับเอาไว้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับงั้นเดี๋ยวพักกันตรงนี้สักครู่ครับคุณผู้ฟังครับช่วงหน้ากลับมาเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังนะฮะก็โทรศัพท์มาได้ที่หมายเลข 021266106 นะครับ 021266106 หรือจะส่งเป็นข้อความมาสอบถามก็ได้นะที่ SMS นะครับที่หมายเลข 4838106 นะครับวันนี้มี2เบรกนะเหลือเบรกท้ายอีกเบรกเดียวเท่านั้นนะครับโทรกันเข้ามานะครับพักสักครู่ครับ
หากคุณเป็นคนชอบฟังข่าว อย่าลืมติดตามข่าวสารจากเรา FM106 วิทยุครอบครัวข่าวเข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคน สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมของเราได้ที่ facebook.com/106familynews YouTube Channel FM106 MHz มากดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันเยอะนะคะ
สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน